ใกล้ถึงแล้วครับ หอบ เหงื่อซกเห็นไหม เหงื่อ นี่ข้างหน้าเนี่ย คือยอดแล้ว เนี่ย ไปปลายทาง พูดไม่ออก เหนื่อย แต่ก็ ขึ้นมาเราก็เจอสายหมอก นะ หมอกลอยปะทะหน้า เย็น แต่ ช่วงทางเดินขึ้นมาเนี่ย บอกว่า หอบ คือต้องฟิตร่างกายให้ดีฮะ ว่าไหนจะถ้าเหมือนใครพามอเตอร์ไซค์มา คือขับมาเหนื่อยแล้ว ระยะทางก็เหนื่อยแล้วแต่ถ้าหากคุณจะเดินขึ้นมาชมบรรยากาศบนยอดดอยอะ ต้องฟิตจริงๆระยะทางเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ คือ จากที่พักผมเดินมาถึงเนี่ย หลักกิโลบอกว่า800 เมตรนะ แต่กับจุดที่ผมกางเต็นท์อะเดินตรงเนี้ย1 กิโลแล้ว1 กิโลนิดๆน่าจะประมาณสัก กิโลครึ่ง คือจากเต็นท์ถึงปากทางขึ้นดอยอะ ประมาณ500 เมตรแล้วเดินขึ้นมา ซึ่ง ข้างบนก็ประดิษฐ์มันจะมีองค์พระประธานเจดีย์นะฮะ ข้างบน ซึ่งบรรยากาศ ดีมาก ฮะ รอบๆเลยไหมฮะ หมอกเต็มเลย ตรงนี้จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยหมอกมาจางแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดชมวิว อย่างที่เขาบอกฮะ ถ้าคิดจะเที่ยว อย่าเที่ยวตอนแก่ เพราะบางเส้นทาง คนสูงวัยอายุเยอะไม่เหมาะครับที่จะเดิน ขึ้นมาบนนี้นะครับ สิ่งสำคัญต้องเตรียมไว้นะ น้ำดื่มครับคุณต้องเตรียมมา เพราะถ้าคุณไม่เตรียมมา คุณจะหอบแดก ซึ่งข้างบนไม่มีน้ำไม่มีร้านค้า ตอนนี้เรามาถึงยอดแล้ว แล้วเราให้ชมบรรยากาศนะครับมีคนมาเที่ยวกันนะเขามาชมบรรยากาศกัน เราให้ชมบรรยากาศก่อนนะ สวยงามมาก